กล่องแฟชั่นผู้พิทักษ์ที่หลงทางสะสมโทเค็นเพื่อแลกเปลี่ยนแฟชั่นผู้พิทักษ์ได้ในร้านค้า และไอเทมอื่นๆอีกมากมาย กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับ top up เพียงเติมครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร รับไปเลยทันทีท่าทางหมัดเพลิงสถานโลกัน เปิดให้เติมแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้นะครับ แปด ทีการันตีคอลเลกชันผู้ชนะแห่ง FFWS สองพันยี่สิบสอง สุ่มเพื่อรุ่นรับชุดองครักษ์พิทักษ์เกาะสวรรค์และท่าทางชัยชนะช่างหนักเหลือเกิน และของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับ เย้เลเวลยี่สิบห้าครับผม ได้อะไรมาดูกันทีของถาวรหรือเปล่า เฮ้ย ได้กางเกงหรือสีอ่ะ นี่ไงแบ็คดูดิ ทุเรศปะ
ยังจะถามอีก
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้นั่นกูพังเลยไอ้ที่ทำความชื้นแล้วกูไม่ได้ใช้มาประมาณสักเดือนสองเดือนแล้วไม่ใช่เด็ประมาณเดือนหนึ่งเอ้ยขวาขวาหมดเลยขวาหมดเลยสามตัวสี่ตัวมั้ง
อยู่บ้านตัวนึงอ่ะใช่ปะ
มาเอ้าคิดว่าแปลงผู้ไม้แล้วพี่ยิงไม่โดนเหรอไอ้ของอย่างนี้เขาเขาเล่น
น้องหนึ่งนะน้องหนึ่ง
skill กันนะเนาะของอย่างนี้เขาวัดกันที่ skill การเล่นไอ้น้องเหลือตัวเดียวเลยกับเพื่อน
เพื่อนยิงสิ
สวย
อร่อย หมดเลย
ร้อยหกห้าตัวหนึ่งโคตรเจ็บไปหาเพื่อนนะ เพื่อนร้อยหกห้าโอ้ยเพื่อนยิงไม่โดนเหรอ หลังมาอุ้ยพี่โดนหลังชุบได้นะมันอยู่ไกลมาก
ไอ้เจ๊
แบ็คมันมาห้องน้ำแบ็คมันจะมาห้องน้ำมันจะยิงกู
จุบอยู่จุบอยู่ ใจเย็นใจเย็น
ตัวเดียวเออไม่ใช่ตัวเดียวสองตัวเฮ้ยเพื่อนโดนอ่าตัวนี้อยู่หลังห้องน้ำกำลังจะมาซ้ำพี่ช่วยด้วย
เพื่อนใจเย็นเพื่อน
เฮ้ยเชี่ยละ
เฮ้ยเพื่อนโอ้โหเยี่ยมรักพี่กูเกิน
เพื่อนเพื่อนรีบมาช่วยพี่ไง เฮ้ยไอ้เหี้ยจากได้เปรียบเป็นเสียเปรียบ
ไปทำทำกูทำไมเนี่ย
เพื่อ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำอะไรผิด
เพื่อ พวกกูทำอะไรผิดพวกกูเก่งเหรอมันชื่ออะไรนะ
เฮ้ยเก่งเกินไปไงหัวเล็ก
ผัวเล็กเหรอ
โอ้โหเล็กดิ
อ๋อผัวเล็กอ๋อโทษทีพี่ใหญ่
เออผู้ใหญ่กว่าน้องอยู่ๆก็โดนซ้ำโดนไก่ซ้ำ
อ้าวเดี๋ยวเราทำศพครับมาละมา
เออ
เอออยู่ๆก็ทำศพอ่ะอะไรครับเนี่ยอยู่ดีไม่เป็นนะครับ
อ่าไม่ให้เกียรติคนเล่นเลยอ่ะ
เออไอ้ถึงเขาจะแพ้เอ้ยเฮียเฮียเฮียเพื่อนโยนระเบิดมาวะ
สามตาเราไม่ได้ทำนิสัยเง่าๆอย่างนั้นเลยนะ
บ้านเพื่อน อยู่บนบ้าน
เฮ้ยอยู่บนบ้านพี่
ไปดีไปดีเราเราต้องไปอ่ะไม่ไม่งั้นแม่งถ้าเพื่อนไปด้วยไม่ไม่ไม่มีปัญหาแน่ๆ
พี่มากับผมดิ ซ้ายซ้ายห้องซ้ายห้องซ้ายได้ยินซ้าย เนี่ยข้างนอก
อุ้ยหลัง
เฮ้ย
มันโดดมันโดดมันโดดลงไม่มีท่าเต้นวะ
ไม่น่าจะได้เต้นไม่น่าจะได้เต้นนะพี่ ผมว่า
เฮ้ยกูโดนกูโดนวงเฮีย ซ้ำ
ไอ้ไก่ไอ้กูทำแม่งหมดไหนไอ้ทีมมึง
เออ เอาก่อนไอ้เหี้ย
อยากไปอ่ะอยากไปอ่ะ
อยากไปอยากไปอยากเข้าตีอ่ะเหี้ยทำไมวะซ้ำศพไปเหรอครับไก่
เข้าไปเลยครับผมแล้วไอ้ไก่อะไรเงี้ยซ้ำ
ไม่เห็นชื่อมัน
เออไม่เห็นชื่อมันอ่ะนี่ไงผมเห็นผมเห็น
เออขอเข้าไปดินี่ไงนี่ไงเห็นแล้วเห็นเหมือนกันมามามาอ้ำอ้ำ
กุ๊กเลยอ่ะเขาแรกกุ๊กกุ๊กกุ๊กเลยละมาดี
เย้พี่อย่าพูดเล่นอยู่ในเกมแล้ว
เออ
โอ้ยเฮียไม่รู้เลยเอฟ
มันไม่กล้าหลายคนแล้วนะอย่างเงี้ยหลายคนแล้ว
อืมทำเขาแต่ไม่กล้ายอมรับอะไรอันนี้ไม่เอานะผมไปหาทำนะ
เออเนี่ยไม่เอา เฮ้ยทำไมเลี้ยงหัวแล้วแม่งลากไปตัวให้วะ
ช่วยด้วยยังไงเพื่อนกูยิงคนอยู่ ช่วยยัง
เฮ้ยเหี้ยอะไรกูโดนอยู่ มึงดูสถานการณ์น้อย
พี่ช่วยแล้วพี่ไม่ช่วยมึงแล้ว แบ็คอีกตัว สวย
น้อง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 
ช่วยเพื่อนตรงนี้ตัวคนนี้แหละเดี๋ยวกูฟังให้
เยี่ยมเลย
โอ้เออนะเข้าไปหามึงละให้กูทำไง
หมุน
มึงจะด่ากูใช่ไหมอ่าด่าก็ด่ามากูจะเถียงมึงสุดใจเลยคอยดู กูช่วยกันยิงอยู่ไม่เห็นหรือไงเอาแต่ใจตัวเองนะมึงเล่นเกมไอ้สัสแล้วก็ต้องผัวทั้งไหมไอ้บอยเห็นไอ้เหี้ยตายอยู่แล้วโสอยากให้เพื่อนชุบกูอยู่อเมริกาเหี้ยมามาได้ ตัวเดียวเลยแหละเข้าข้างในวะ เอ้ยยี่สิบอ่ะโอ้รู้สึกยี่สิบอีกครั้ง
โอ้ damage จะสองพันแล้วอ่ะของผมอ่ะตอนเดียวแล้วเนี่ย
โอ้ยเหี้ยตาแรกอะนะ What the fuck
เออ
เหี้ยมึงยิงยังไงวะเนี่ยเหี้ยหัวเหรอ
หัวสามตัวพี่
เหี้ยยิงมั่วๆก็ฟุกโดนเฉยเอาว่ะเก่ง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 
อ่านอกวงมาทำเลยดีกว่า
<laughs>
จะดราม่าอีกไหมชุบ
เยี่ยมเลย
เมื่อกี้โดนสามเมื่อกี้โดนสามตัวเฮลมี่เฮลมี่
อย่าร้องอย่าร้อง
กูรอดมาได้กับบุญแล้วเพื่อน
ว่าเจ็บหมดแม็กอุ้ยพี่โดนมันสี่ตัวฝั่งนี้เลยเฮียโคตรเยอะเลโก้เลยแม็กเลโก้เลยเสื้อพี่ด้วยช่วยว่าด้วย
ไหว มันขึ้นไปแล้ว
บอมเบิ่มเรียบร้อยกูแตก สวยแม็ก
โอ้ยน้องสอง กูทำได้ไง
เพื่อนอีกคนมาเพื่อนอีกคนยิงอยู่ ตรงเสาแม็กตรงเสาอันไหนอันไหนสวย ดามาดามาดิดามาดิ
เฮลมี่นี่ไง กดแม่ง กูกดแม่ง
ช่วยด้วย เยี่ย
เฮลมีไงเพื่อนเฮลมี
ชอบอ่ะ เดี๋ยวกูยืนหน้ามันแล้วก็ฮิวมีแป๊บนึง ช่วยด้วยอะไรเขายุ่งยากลำบากกันอยู่
เขาจะเป็นจะตายอยู่แล้วแม่ง
เออบอกเขาช่วยเขาช่วยไม่ได้ก็เยี่ยมเลยกูจะเดี๋ยวกูจะดึงไอ้ปุ่มโทรศัพท์มึงออกไอ้สัสกูจะถอดปุ่มสัมผัสมึงออกไอ้สัสกูจะแกะหน้าจอไม่ให้มึงเล่นเกมไอ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขึ้นเลยดีกว่ากู สวยเฮ้ยอะไรวะ มันยืนฐานสองคนเลยนะเมื่อกี้
ชอบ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 
เศร้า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 
ชอบ ชอบเล่นนะชอบเล่น
หยอกหยอกหน้าหยอกหยอกก็โอ้ยหยอกหยอกนะ
ไม่สอดิ เออหยอกหยอกหน้าฮิลมี่เพื่อนฮิลมี่ไงเออ
<laughs>
ฮิลมี่เพื่อน
ช่วยด้วยแป๊บช่วยช่วยด้วยอีกอ่ะ
เออเสด็จเสด็จเสด็จกันไปเสด็จเฮลมี่
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
วิ่งหนี
ไอ้เหี้ยเป็นไงไรเล่นกับพวกกูอ่ะกูบอกช่วยไม่ได้ก็คือช่วยไม่ได้ดิไอ้เหี้ยมึงจะเป็นอะไรนักหนาแต่ตายไปดิไอ้ เอาไปคนเดียวด้วยนะเบอร์สี่ตามเพื่อนมาด้วยนะ
สองตัวสองตัวครับตรงนั้นสองตัวครับ
ผมพยายามยิงครับ วิ่งหนีตัวหนึ่งครับเจ็บครับ วิ่งหนีสองตัวเลยครับ
แม่งเอ้ยวิ่งหนีตอนใส่ลูกกระสุนไอ้เวร
ยิงขาครับยิงขาดาวครับผม ซ้ำตีนครับซ้ำโดนตีนมันครับเอ้ยหลังมาครับหลังมาครับอ่าครับ
ไปล้าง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  แม่งเอ้ยโคโน่คืนเหรอ
เห็นยังไม่ได้ครับเห็นยังไม่ได้มันโคโน่ครับ สวยครับ
น้องน้อง
ผมยังได้ปืนควงยังเลยครับอ่าครับ
ยังนะน้อง
ที่เก็บปืนควงครับเอามาครับเอามาสักครับอย่า
เดี๋ยวครับไปดูก่อนครับสองควางครับ
ทิ้งมาครับทิ้งมา
ครับผมทิ้งแถวข้างล่างครับข้างล่างครับตาทั่วบ่ ว่าดัว
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยมีเฮ้ยมีมีกดจบ
สวย เฮ้ยไม่ทันว่ะ
เฮ้ยไม่ทันเฮ้ย
มันจะบอกว่าเป็นอะไรมากปะอะไรประมาณเนี้ยเป็นอะไรมากปะคุณแม่ไม่ไหวแล้วนะคะเฮ้ยพีก็คือพี่เองอีกแล้ว
ทำไมพี่หน้าตาแปลกๆวะ เหมือนผมเลย
ก็มึงหน้าคล้ายๆอ่ะมึงดูมึงคล้ายกันปะนะ นะ
อืมเออว่ะคล้ายกันเลยอะ
อุ้ยนมใหญ่ดีกว่าขวาขวามือสุดอะ
ฮะ คืออะไรวะ
<laughs> แต่งตัวไม่มิดชิดกันเลยสมัยเนี้ยก็ดีเหมือนกัน
What the fuck
<laughs> เมื่อยหลังจริงๆครับ กดกดสิ แบ็คอ้าวไปไหนอ่ะอยู่ดีมันก็เงียบไฟดับเหรอ อะไรวะผมงงกับมันโอ้รอมันก่อนครับผมไอ้ไก่เนี่ยเดี๋ยวไฟมันก็มามั้งหรือไฟไม่ได้ดับหรือเป็นอะไรไม่รู้ไปไหนมันอ่ะอ้าวค่าขัวโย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 บอกกระปอมได้ยินบอได้ยินบอ
มาละ
เป็นอะไรอ่ะไปไหนอ่ะ
เข้าห้องน้ำบอกว่าเข้าห้องน้ำเหรอ
โอ้ยเฮียใครจะไปได้ยิน
โอ้ได้กินน้ำสตรีมเนาะ
โอ้ยเฮียถ้าได้ยินเนี่ยกูย้อนไปเลยมึงเอาไปเลยไอ้คำละห้าห้าร้อยไปไปถ้าไม่ได้ยินมึงจ่ายให้กูห้าพัน
ผมย้อน ผมก็ฟังผมสิ <chuckles> ของผมก็มีย้อนหลังของผม
ไอ้ฝั่งพี่สิ ไม่งั้นพี่เพราะว่าพี่จะ
เอ้ยผมก็ไม่รู้ผมพูดแล้วผม
พี่จะเป็นต้องได้ยินไง
ผมผมพูดแล้วไงก็คือผมพูดแล้ว
อ่าก็ ย้อนไปเอาปะล่ะเอาลองดูปะล่ะ
อ่าอ่ามาดิ
อ่าโอเคเดี๋ยวให้คนติดต่อย้อนให้นะเอาของพี่นะเพราะว่าเพราะว่าพี่เป็นคนรับฟังไง
อ่าอ่าผมย้อน ไอ้ของผมด้วยดิของผมด้วยของผมด้วยดิ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ก็ต้องเป็นของพี่ดิเพราะว่าพี่เป็นคนรับฟังไงเอาถ้ามึงพูดแล้วพี่ไม่ได้ยินไอ้มึงได้ยินแค่ตรงไมค์มึงมันก็จะเป็นมันก็ไม่เกี่ยวนี่
เฮ้ยก็ผมพูดแล้วผมพูด โอ้รับฟัง อ่าดิดโง่
<laughs> สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมผมอยากเล่นกับพี่ครับ ยู ไอ ดี พี่วินสองสามโอเคโอเคเดี๋ยวพี่แอดไปแต่ว่ารอรอรอก่อนนะรอเกมปิดก่อน <laughs> กดสิ
ไอ้เหี้ยก็ว่าอยู่แต่ไม่กดก็ว่าอยู่แต่ไม่กดไม่กดหน้าห้องนี่หว่า
ค่าครัว เขาเป็นหัวหน้าห้องแล้วก็ลงลงลงลืมไอ้เหี้ยเนี่ยควรโดนไล่ออกจากโรงเรียนมึง
แค่ผมไม่กดแค่นี้นะ
ขวา
เดี๋ยวไป
ตัวเดียวอ่ะยังไม่เห็นเพื่อนมันเลย
เฮ้ยนี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งผมพี่
ขอโอกาส เนี่ยเด้อจะเตยกันสิเฮ็ดมันให้ดี
ให้ดี
สิหักเจ้า ให้ได้หลายกว่านี้ สิบปีสาวปี สิบ่จืดบ่จาง โอ้ย ขอเป็นที่หนึ่ง ที่อยู่เคียงข้างจนฟ้าดินสลาย <laughs> น่าใช่แล้วแหละ
เพลงแปลกๆเลย เฮ้ยมันมันยิงผมมันยิงแต่ผมพี่
เฮียไม่รู้เอฟประสาทมึงอะ
อย่าเอ้ย <chuckles>
<laughs> มึงอะ ไม่ใช่มันละตอนเนี้ย
โอ้ยขึ้นไม่ได้ ฝั่งผมตัวนึงโอ้ยเย้ยโดนโดนโดน
เฮ้ย เฮ้ยกับพี่เนี่ย
พี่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 เขานอนในตัวนึง มันเอา
เอาดาวนี่หว่าโอ้โห
ไอ ไอเอเคนะเอเคนะตรงตายอ่ะผมเอาไปให้มัน
<laughs> เรากูจะได้เหรอมึงให้มันละ
เนี่ยแม่งมันมาแบบแบบผมไม่มีที่แอบเลยอ่ะ
สมสี่สมห้ามึงอะ
สุดยอดเลย โอ้ยปืนดีๆเถอะโอ้
<laughs>
ปืนดีๆก็มี
เฮ้ยไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นมึงเห็นคนเดียวมึงเห็นคนเดียว
กูเห็นกันทั้งสามพันสี่พันคน สุดยอดจริงๆนะสุดยอด
โอ้ก็ยิงมันเข้าครึ่งหลอดไอ้เหี้ยแต่เพื่อนยิงไม่โดนโดนเข้าใจเปล่า
ครึ่งหลอดถ้าเบี้ยปืนนั้นมันมันตายมันไม่ครึ่งหลอดมันตาย
มึงเอาอะไรมามั่นใจมันยิงเข้าดอกละยี่สิบมันเป็นแรงเท่าปืนนี้ไหมอะ
เอ้าไปยิงรัวไงบรึดมันก็ตาย
ยิงไม่โดนตัวนี้โดนกว่ามันมีตะโขบสับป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 ับ
โอ้อะไรวะย้อนย้อนกลับหลังไปอ่ะลองลองลองใช้ปืนนั่นดูอ่ะลองดู
ยังมันย้อนได้ที่ไหนนะ
damage bug อีกแล้วมั้งนะ
เฮ้ยเอาว่ะมันนัวว่ะแบ็คมันนัวอยู่ สองตัวไอ้สัตว์ดาวหนึ่ง ดาวสอง
อย่าเอา เอ เค กูขึ้นมาพวกมึง เอ เค อยู่ไหน เอ เค กูอยู่ไหน เอ เค กูอยู่ไหน เอ เค กูอยู่ไหน
ไม่เห็นว่ะไม่เห็นเอเคเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเขายังไม่ได้ทำเราเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออทำอะไรอ่ะมึงซ้ำเหรอกูปล่อยมึงซ้ำอีกกูกูไม่คุยกับมึงกูปล่อยมึงไปจริงสองคนนะแล้วกูจะบอกว่าก็มึงซ้ำศพเขาอ่ะกูไม่เล่นกับมึงหรอก
เก่งหน้าเก่งหนาก็เล่นไปสิอะไรเงี้ย น่าอยู่บ้านมันแหละ
นี่ไง
ไปข้างนอก
Triple kill.
เฮ้ยตอนนี้คิว
แตก
ใจเก็บเอ็ดอีกแล้ว
เฮ้ยเอาวะ
มึงเข้ามาทำไมดังนั้นอ่ะ
ตึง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 ว้าวว้าวว้าวพี่ยัง เอ็ม วี พี อยู่ปะ
ยังเรียกหาเรียกเรียกร้องเหรอ
โกนหาสรรหา เอ็ม วี พี
ไอ้นี่มันไม่มีโอกาสได้ซ้ำศพเลยไม่มีโอกาสได้ซ้ำศพมันตาย
เฮ้ยสองคิวเอง เงียบดีเอ้ย
เงียบดีเยี่ยมึงตึงเกินโอ้หนึ่งคิวมึงนี่
เฮ้ยเหนือหนวกหูว่ะ
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs>